เป็นคนที่เดินอยู่ในกรุงเทพได้เจอกับร้านค้าที่ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยทำให้พี่เอก็รู้สึกว่าเรามีประโยชน์ให้กับหลายๆคน แล้วเวลามีงาน A Fair ขึ้นมา เราก็มีโอกาสได้ให้น้องๆศิลปินเนี่ยค่ะมามาทำงานเนี่ยค่ะ บางคนมีธุรกิจที่เป็นอาหารเขาก็ได้เอามาขาย บางคนก็ได้มาร้องเพลง ให้เขาได้มีงานให้ช่างหน้าช่างผมได้มีอีเวนต์เนี่ยค่ะ เพราะว่าตอนนี้วงการบันเทิงเงียบมากไอ้เนี่ยค่ะ ก็เลยสร้างอีเวนต์ขึ้นมา เพื่อให้มันแบบว่ามีอะไรให้ทุกคนได้ได้มาสนุกสนานได้ไอ้เนี่ยค่ะ นี่คือที่มาที่ไปของของ A Fair จริง ๆ เลยจากความรู้สึกก็คืออยากให้ทุกคนมีงานทำด้วย แล้วก็อยากให้ ผู้ซื้อในกรุงเทพได้เจอกับผู้ขายที่เขาไม่มีโอกาสได้เจอ อย่างเช่นผู้ขายคนนี้เป็นร้านจากสุราษฎร์เป็นร้านจากนคร หรือเป็นร้านจากเชียงใหม่ หรือร้านจากภาคอีสาน ทุกคนเลยได้มาเจอกันในงาน A Fair หมด และบางคนนะคะเป็นเหมือนกับว่ารับผลิตรับ โอ อี เอ็ม เนี่ยค่ะ ก็มาอยู่ในงาน A Fair สำหรับใครที่อยากสร้างแบรนด์เองหรืออะไรเอง ก็สามารถมาติดต่อ โอ อี เอ็ม ที่นี่ได้บางจุดเอเดียค่ะ นี่แหละค่ะคือความหวังและก็ความจุดประสงค์ของจัดงาน A Fair ขึ้นมาจริง ๆ ค่ะ
พี่เอมีการคัดเลือกร้านค้ายังไงบ้างอะ
ก็คือร้านอันดับหนึ่งก็คือต้องเป็นร้านที่เรากินแล้วอร่อยจริง ๆ แล้วก็เป็นร้านที่ทุกคนอย่างเช่นข้าวซอยนิมมานแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะไปกินข้าวซอยนิมมานก็ต้องไปถึงนิมมานที่เชียงใหม่ แต่วันนี้ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่แล้ว ก็มาที่นี่อย่างเนี้ยค่ะ อย่างเช่นร้านที่โรลี่พีนเนี่ยเนี้ยค่ะ เป็นร้านที่อยู่ในกระแส ซึ่งคนก็สั่งยากพี่เอก็เอามาที่นี่หมดเลยพี่เอจะหาร้านที่ทุกคนแบบว่าสั่งยากหรือว่าเอออยากกินมาไว้ที่นี่นี่คือขั้นตอนการคัดเลือกอย่างเนี้ยค่ะ
พอพอได้เป็น A Fair หลายคนกังวลว่าราคาเป็นยังไงบ้างครับพี่เอเข้าถึงได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะ ราคามีหลากหลายอย่างเนี้ยค่ะพี่เอขอบพระคุณสำหรับคำถามนะคะ คือราคามีหลากหลาย จากราคาอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวกระเทยของพี่แม่นะคะ ก็ขายถ้วยละยี่สิบเก้าบาทสี่สี่ถ้วยร้อยอย่างเนี้ยค่ะ มีราคาที่แบบว่าเออราคาที่เห็นแล้วว้าวเลยกันเอง แล้วก็ของพี่เออะค่ะ พี่เอก็เอามาแบ่งชุดขายอย่างเนี้ยค่ะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ซื้อในราคาที่ตัวเองแตะต้องได้อย่างเนี้ยค่ะ ในวันนี้เป็นข้อพิเศษขึ้นมาอย่างเนี้ยค่ะ
พี่เอคิดไงบ้างคะที่แบบว่าคนอยู่ต่างจังหวัดมากินของพี่เอโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยคือ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าดีใจมาก รู้สึกว่าดีใจมาก เหมือนกับว่า เหมือนกับเห็นถึงความรู้สึกที่เรา เราเหมือนเมื่อก่อนเราเป็น เราเป็น เอฟ ซี ของศิลปินอะแล้วเวลาศิลปินไปที่ไหนอะค่ะ เราก็ตามไป แต่วันนี้อะค่ะ เราทำร้านอาหาร แล้วเวลาเราออกบูธหรือว่าออกเองานแฟร์ที่ไหน ก็มีคนตามมา มันก็ความรู้สึกเดียวกันเลยค่ะ เหมือนปลื้มจิตเดี๋ยวค่ะนะคะ
พี่เอย้อนกลับไปพอเราจะจับเป็น A Fair อย่างเงี้ยนักแสดงที่เขามาร่วมสนใจเขามี feedback กลับมายังไงบ้างครับ
ค่ะ น้องๆนะคะ happy ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คนที่มาวันนี้ก็คือเหมือนเราดูแลกันมา เราดูแลเขาไป เขาดูแลเรากลับ วันนี้เวลาวันของเราเขามาดูแลเรา เราก็จำไอ้เนี้ยเราก็รู้สึกว่ามีความสุขมากเหมือนกับเราไม่เราไม่มีงานที่เจอน้องๆในสังกัด หรือว่าน้องๆที่เป็นเพื่อนกันในวงการนานแล้ว แต่เวลามีงาน A fair มันตื่นเต้นเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย วันนี้ได้เจอมิกทองระยะ ได้เจออแมนด้า ได้เจอตั๊กแตน ได้เจอพี่จีน ได้เจอเด่นคุณ ได้เจอเยอะไปหมดเลยอ่ะ เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่มี activity ละครหรือว่าคอนเสิร์ตอะไรเหมือนเมื่อก่อนที่เราได้เจอตามเมืองทองหรือตามงานต่างๆ เวลามาวันนี้ได้เจอน้องๆนักข่าวพี่ๆนักข่าว ก็รู้สึกมีความสุข บอกพี่บุ้งว่าเชิญมาให้หมดนะ อันไหนที่แจกได้ก็จะแจก อันไหนที่ให้ได้ก็จะให้ อันไหนที่จ่ายตังก็ต้องจ่ายอย่างเนี้ยค่ะนะคะอย่างเนี้ยค่ะ
อย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้พี่เอบอกว่ามันผ่านมาครึ่งปีมันยังเงียบกว่าเงียบกว่าปีที่แล้วเหรอครับวงการบันเทิงอ่ะ
จริงๆค่ะ สำหรับพี่เออะเงียบมากเลยอะค่ะพี่เออะไม่รู้จะเจอน้องๆในสังกัดด้วยวิธีไหน เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีละครไม่มีอะไรเลยอย่างเนี้ยค่ะ ก็นอกจากจัดงานแฟร์ให้พี่ๆนักข่าวได้มาเจอ ก็เลยบอกน้องๆในสังกัดว่าอย่าเพิ่งกลับบ้านนะ เดี๋ยวเวลาคุยกับพี่เอเสร็จเดี๋ยวพี่ๆนักข่าวอยากคุยกับพวกน้องนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เจอกันบ่อยอย่างเนี้ยค่ะ ก็ให้เขารออย่างเนี้ยค่ะ
ใน part ของพี่เอก่อนหน้านี้เราเป็นเจ้าแม่ของวงการเราขายงานนะวันนี้มันขายงานยากกว่าเดิมไหมครับในงานวงการบันเทิงอ่ะ
ค่ะ จริงๆสำหรับงานตัวเองอ่ะไม่ยากแต่แต่อันนี้คือพี่เออ่ะมีงานเพราะพี่เอเป็นแม่ค้าคือพี่เอขายของไงพี่เอไม่ได้เล่นละครเนี่ยเดียวแต่สำหรับคนที่เขาทำอาชีพเล่นละครอย่างเดียวนักแสดงอย่างเดียวอ่ะมันก็ตอนนี้มันน้อยลงไอ้เนี้ยเราก็ต้องพยายามหาคอนเทนต์อื่น
นักแสดงอ่ะ
เพื่อให้มันมีแบบว่าให้เราได้เจอกันให้เราได้ได้มีวิธีการแบบว่ามีการเงินเกิดขึ้นนะคะพูดตรงๆให้มีให้มีให้มีธุรกิจเกิดขึ้นคือสตาร์ทอัพอะไรค่ะพูดง่ายๆ คือเราสตาร์ทอัพในการปั้นเด็กมาแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องคิดเยอะขึ้นว่าเราสตาร์ทอัพอะไรที่ทำให้ให้ทุกคนอยู่ได้แล้วก็มีความสุขแล้วเห็นหน้าเห็นตากันกันไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยพี่เอรู้สึกว่าตอนยุคที่ทีวีถ่ายวิดีโออ่ะมันสนุกกว่านี้อีกอะค่ะ แต่ทำไมเวลามาเป็นตอนนี้อะทำไมมันซบเซาลง เมื่อก่อนตอนวิดีโอที่เราดูภาพไม่ต้องชัด
อ่า
แต่ทำไมธุรกิจมันดูแบบว่า
ขับเคลื่อนไปได
ขับเคลื่อนไป้ได้ แต่ตอนนี้มันทำไมถึงถึงมันไม่เหมือนเดิม ก็เลยต้องหาช่องทางอื่นด้วยอย่างเนี้ยค่ะ เดี๋ยวพูดไปน้ำตาจะไหล
โอ้ย
เรียกเรียกว่าก็คือหมายถึงว่าน้องๆบางคนก็คือมีเข้ามาปรึกษาพี่เอถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนี้
คือเขาอะไม่ต้องปรึกษาหรอกพี่เอมองตาพี่เอก็ก็ดูกันอยู่อะค่ะมองตาก็รู้ใจอะว่าเราต้องทำอะไรอยู่ตอนนี้ไอ้เนี้ยแล้วเราต้องทำอะไรบ้างให้กับคนที่เขารักเราและเรารักเขาไอ้เนี้ยค่ะ
ก็รู้ว่าสภาพ
แค่นี้เลย
ค่ะ
แป๊บนึงค่ะมัน
นะคะ
เรียกเรียกว่าวิธีนี้ก็คือเป็นแบบวิธีหนีตายของของยุค
อยู่พะโล้อยู่เลยค่ะ รีบจัง
คือพี่เออะ
วงการยุคนี้ไหมคะ
พี่เออะใช้คำว่าพี่เอชอบสตาร์ทอัพมากกว่า แล้วการสตาร์ทอัพ A fair ขึ้นมา มันก็ทำให้หลาย ๆ คนที่อยู่ในในการดูแลของเราอ่ะ มีงานขึ้นมีอะไรขึ้นเนี่ยเนี้ยค่ะ
พี่เอคิดว่าจากพะโล้วันนั้นหม้อเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราจนมาเป็นแบบว่าผู้นำทางด้านนี้เลยไหมครับ
จริงๆ เปลี่ยนในวงการอาหารดีกว่า คือเราอ่ะก็ก็ก็อยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้ว แต่พะโล้หม้อนั้นนะคะมันทำให้วงการอาหารนะคะทั้งไลน์แมนหรือทุกๆคนนะคะมองพี่เอมากขึ้นเนี่ยได้ยินเสียงพี่เอดังขึ้น จากเมื่อก่อนพี่เอพูดอาหารน่ะคนอาจจะฟังแค่ครึ่งเสียง แต่ถ้าพูดดาราคนอาจจะฟังร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เหมือนเวลาพูดเรื่องอาหาร
อ่า
คนก็ คลังมากขึ้นอย่างเนี้ยค่ะแล้วพี่เอก็ได้ช่วยเหลือชุมชนมากขึ้นอย่างเช่นเอามะยมชิดมาขายอย่างเนี้ยค่ะโปรเจกต์มะยมชิดเราขายได้เป็นเจ็ดหลักเลยอะค่ะซึ่งเป็นมหาศาลมากสำหรับการขายมะยมชิดเอเนี้ยค่ะซึ่งการที่ขายได้เยอะก็เพราะว่าเราเอาชาวบ้านนะคะมา X กันกับโรลี่พินแล้วทำให้คนที่มีกำลังซื้อที่อยู่ในกรุงเทพอะค่ะซื้อ product ตัวนี้อย่างเช่นช็อกโกเจมก็เลยตอนนี้ก็เลยช่วยเหลือชุมชนอีกก็เลยออกเป็นมะม่วงช็อกโกเจมขึ้นมาอีกไอเดียค่ะเพราะว่ามันได้ช่วยเหลือชุมชนชาวบ้านที่เป็นชาวสวนด้วยแล้วเพิ่มมูลค่าด้วยซึ่งพี่เอว่าปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นคือเกษตรกรก็มาทำแบบนี้ไม่เป็นแล้วคนที่ทำแบบนี้เป็นก็ปลูกพืชไม่เป็นเราก็เป็นตัวกลางให้สองคนนี้มาเจอกันได้ทุกคนก็มาเจอกันในงาน A fair ได้ไอเดียค่ะ
อย่างนี้เรียกพี่เอว่าเป็นเจ้าหญิงของวงการอาหารได้ไหมครับ
เอออย่าเลยค่ะคนสวยเยอะวงการนี้ไอเดีย
เราก็สวยอยู่พี่เอก็สวยอยู่นะ
ขอว่าเป็น ค่ะ ก็ก็ก็ให้ให้เรียกพี่เอว่าเป็นคนสวยคนหนึ่งในวงการอาหารก็ได้ค่ะ ทุกคนจะได้เป็นเจ้าหญิงหลายๆคนไอเดียค่ะอะไรเดีย
พี่เอครับเห็นพี่เอเคยสัมภาษณ์ว่าวันวันหนึ่งตอนที่พะโล้พีพีเราขายได้วันละสองล้านห้า
ค่ะตอนนั้นนะคะแต่คือเออขายได้เยอะจริงแต่ก็เหลือไม่เยอะเพราะว่าพี่เอต้นทุนสูงเพราะพี่เอใส่หมูก็หมูแบบว่าแบบดีมากแพงมากไข่ก็ใหญ่มากแล้วก็เครื่องเทศเต็มมากไอเดียถึงขายดียังไงอะค่ะ
ดีอ่า
ไม่ไม่เหลือเยอะหรอกค่ะถามแม่ค้าดูได้เวเวลาการทำกับข้าวโดยการชิมอ่ะไม่ได้ตวงอะค่ะมันจะไม่ค่อยเหลืออะไรเพราะว่าความความอร่อยมันอยู่ที่ลิ้นปากเราไอเดียค่ะเราใส่จนอร่อยอะค่ะใส่ไปเรื่อยๆไอเดียค่ะ
อ่ะ จริงๆพี่เอดราม่าพี่เองงกับดราม่าที่เกิดขึ้นไหมเพราะเขาเห็นป้ายราคาว่าราคามันสูงมันจะเหมาะกับเศรษฐกิจประเทศไทยแต่ว่าก็มีคนมาย้อนแย้งว่ามันก็ใครสะดวกก็สะดวกคนนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่เอว่ามันสมราคามากกว่าค่ะเหมือนของพี่เออะค่ะพะโล้พี่เออะคือพี่เอคำนวณแล้วอะค่ะพี่เอเหลือไม่เยอะเลยเหลือไม่ได้แบบว่าคุ้มกับการทำเท่าไหร่เลยแต่แต่แบบว่าคนกินอะค่ะรู้สึกกินแล้วกินอีกทุกวันนี้พะโล้ก็เลยเป็นจุดสตาร์ทอัพของครัวบ้านเอไอเดียค่ะพี่เอก็เลยเอาพะโล้เป็นจุดนำทางไอเดียก็เหมือนที่เราปั้นนักแสดงคนหนึ่งเออวันหนึ่งมีซุปตาแล้วต่อไปเราปั้นตัวอื่นมันก็เหมือนกับให้คู่กับซุปตามันก็ไม่ยากไอเดียค่ะนะคะ
อ่า แสดงว่าด้วยราคาสี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อย หกร้อยเนี่ยมันก็มีคนซื้อทุกครั้งที่ทำมา
ถ้าคนคนเขาพิจารณานะคะพี่ตีขาเขาจะดูว่าความเหมาะสมเป็นยังไงไอเดียค่ะเห็นไหมคะทุกอย่างมันเหมาะสมแบบว่าคุณภาพกับราคาและปริมาณมันเหมาะสมทุกคนก็เลยอุดหนุนกันจนถึงทุกวันนี้ไอเดียค่ะพี่ตีขา
เห็นบอกว่าเราจะทำเป็นอาณาจักรเลยจากนี้ไป
ค่ะ ตอนนี้อะค่ะก็ทำมีอาณาจักรครัวบ้านเอแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาณาจักรเอแฟร์ค่ะจะทำทุกที่ในประเทศนี้เดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดด้วยค่ะเดี๋ยวจะมาที่เวสเกตแล้วก็จะไปเดอะมอลล์บางกะปิไปแฟชั่นไอแลนด์ไปเทอร์มินอลพัทยาคือจะไปทุกที่อะค่ะไปทุกที่เลยเพื่อที่จะได้ตามหาคนแต่ละจุดแต่ละแหล่งเขาจะได้เอาสินค้าที่เป็นสินค้าท้องถิ่นท้องที่มาอยู่ในเอแฟร์ด้วยแล้วทุกคนก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้อย่างมีความสุขแล้วก็มี entertain ด้วยมีศิลปินด้วยเดี๋ยวพี่เอลน้องก้านตองมาวันที่หกมาแรปคู่กับพี่เอ เพราะว่าทุกคนเรียกร้องมากเสียงแรปพี่เออะทุกคนบอกว่า
อ่า เราเรียกร้องหรือคนอื่นเรียกร้องพี่เอ
เราเรียกร้อง
อย่าง
คือ
อย่างล่าสุดเนี้ยคอนเทนต์พี่เออะไรเงี้ยในแอปพลิเคชันครีเอทีฟมากๆกินอะไรก็กรอบไปหมดเลยค่ะพี่เอ
แม่ ค่ะ ค่ะ อ๋อคือแบบพี่เอเบื่อเสียงฉับๆแล้ว
ใช่ค่ะ
พี่เอก็เลยเอาเสียงเอฟเฟกต์กรอบๆมาใส่บ้างเพราะเวลากินฉับๆแล้วเดี๋ยวคนบอกว่าไม่สุภาพแต่เวลากินกรอบแล้วคนบอกว่าโอ๊ยทำไมมันกรอบมันเคี้ยวกระเบื้องเลยเคี้ยวมะยงชิดแต่จริงๆมันเป็นลูกเล่นให้ทุกคนยิ้มไปด้วยนะคะเวลาดูคอนเทนต์พี่เออย่าคิดมากนะคะ
อ่า อร่อย ค่ะ
ให้หัวเราะไปอย่างเดียวแล้วคิดว่าคนเล่นคอนเทนต์บ้าๆบอๆพอค่ะไม่ต้องครีซีเรียสเอเดียค่ะนะคะแล้วเราสนุกไปด้วยกันบางคนก็คอมเมนต์มาแรงๆพี่เอก็พยายามอ่านแล้วก็นั่งทำใจ
มีร้องไห้ไหมคะพี่เอ
เออ เออถ้าไม่ด่าพ่อล้อแม่ก็จะไม่ค่อยร้องไห้ไอ้เดียค่ะเพราะว่าเขาก็แซวกันแบบพอรักอะค่ะเขาก็เม้นหนึ่งเม้นสองไอ้เดียค่ะก็น่ารักดีเหมือนอย่างเช่นพี่
ค่ะ
lip sync เพลงเพลงไม่ใช่ lip sync ดิพี่แรปเพลงน้องก้านตองเขาบอกว่าถึงขั้นแบบว่าเออฟังเสร็จต้องเออเหมือนยกมือสาธุบางคนนึกว่าเป็นเสียงสวดแต่จริงๆเป็นเสียงที่พี่เอตั้งใจอะค่ะคือพี่เอก็ไม่รู้ว่าการแรปอะมันต้องมีสูงต่ำพี่เอนึกว่าเป็นเหมือนการท่องอาขยานก็คือได้เลยอย่างเดียวค่ะนั่นแหละก็เลยเลยเลยให้ดูแล้วยิ้มยิ้มไปนะคะนะคะ
ร้องสดเลยแรปเลย ตั้งใจมากๆค่ะ
แล้วที่เขาด่าแรงๆปล่อยผ่านเหรอคะพี่เอ
แล้ว
เออพี่เออ่ะเหมือนที่ด่าแรงๆพี่เออ่ะไม่เห็นว่าแรงเลยเพราะพี่เอ compromise
พ่อแม่พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เหมือนกับปล่อยผ่านนี่เดียวค่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะให้เขามีอะไรได้เล่นได้คุยอย่างเนี้ยก็ถือว่าสนุกอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
อ่า อ่ะพี่เออีกเรื่องละครนี่เห็นว่าครึ่งปีหลังจะมาจับซีรีส์วายเพราะน้องเรา
ค่ะ
เขาที่เขาทางกันหมดแล้ว
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกโปรเจกต์หน้านะคะพี่ตีขาอันนี้คุยเรื่อง A-Fair ก่อนเดี๋ยวพี่บุ้งเดี๋ยวพี่บุ้งได้เงินครั้งเดียวค่ะพี่เอค่ะ
พี่บงฟังค่ะ เหมือนเล่นเนี่ยเหมือนเล่นใช้โอน
เออเดี๋ยวนางจะได้เงินครั้งเดียวเดี๋ยวนางได้อีก
เอาฟังดิ
อ๋อเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวเชิญงานหน้าเนาะ
ครั้งตอนโปรเจกต์หน้า นี่เห็นไหมเวลาพี่เอมีโปรเจกต์พี่เอก็ได้จ้างพี่บุ้งทำ พี อาร์ แล้วได้น้องๆนักข่าวได้ตังค์ด้วยไอ้เดียวค่ะเออเดี๋ยวค่ะ
อ่ะได้ยินว่า ไม่ใช่ครั้งนี้โอเคอ่ะพี่เอ
โอเค
โอเค
เอาฝาก
พี่เอ
อาณาจักรเรา
นะ
ว่า
มีงานมีถึงวันไหนอะไรยังไงบ้าง
นะคะพี่เอกราบฝาก A-Fair ของพี่เอด้วยนะคะช่วยเหลือทุกคนนะคะดูแลทั้งศิลปินดูแลทั้งร้านค้านะคะแล้วเดินในงานนี้สนุกมากเลยนะคะเดินไปด้วยกินไปด้วยอร่อยไปด้วยแล้วดีไม่ดีนะคะมีใครหน้าตาดีมาเดินเข้าตาแมวมองนะคะโมเดลลิ่งมากันเต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้แม่
แล้วก็มีการประกวดด้วยพรุ่งนี้ประกวดหนูน้อย A-Fair
ค่ะ
วันหนึ่งหนูน้อย A-Fair อาจจะไปอยู่บนเวทีว่าขอบคุณงาน A-Fair นะคะที่ทำให้หนูเข้าวงการจากวันนั้นจนถึงวันนี้อะไรเดียวค่ะนั่นแหละค่ะอะไรประมาณนี้นะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
พี่เอค่ะ ประเดิมร้องเพลงวันที่หกให้ฟัง
แรปแรปให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่